สวัสดีค่ะ Good afternoon. The twenty second of the sentence ประโยคตอนที่ ยี่สิบสอง นะคะ The per the present perfect continuous tense อ่าปัจจุบันกาลสมบูรณ์กำลังกระทำอยู่อ่าตอนนี้ก็เป็นตอนอ่า negative interrogative form นะคะ แบบคำถามปฏิเสธของ present perfect continuous tense นะคะอ่าอ่าซึ่งจะมีรูปประโยคอ่าประมาณนี้นะคะ มีรูปประโยคประมาณนี้อ่าเราจะให้ทบทวนประโยคทั้งสี่แบบของ present perfect con นะคะอ่าประโยคที่หนึ่ง affirmative นะคะ บอกเล่าค่ะ ก็จะมีรูปประมาณนี้นะคะ I have been working ค่ะอ่าฉันกำลังทำงานแล้วนะคะ You have been working คุณกำลังทำงานแล้วค่ะ He has been working เขากำลังทำงานแล้วค่ะ She has been working เธอกำลังทำงานแล้วนะคะ It has been working มันกำลังทำงานแล้วนะคะ We have been have been working พวกเรากำลังทำงานแล้ว They have been working พวกเขากำลังทำงานแล้วค่ะประธาน I ก็ใช้ have ค่ะ ประธาน you ใช้ have ประธาน he she it ใช้ has ค่ะ has ค่ะ we they ก็ใช้ have ค่ะประโยคที่สองนะคะ negative ประโยคปฏิเสธ ที่จะเติม not นะคะ หลัง have ทุกประโยคนะคะ ทุกประธานนะคะ เติม not หลัง have หลัง has นะคะ ทุกประโยคทุกประธานนะคะ I have not been working ฉันไม่กำลังทำงานแล้วหรือ ฉันไม่กำลังทำงานแล้วนะคะ คุณไม่กำลังทำงานแล้วนะคะ You have not been working นะคะ He has not been working นะคะ เขาไม่กำลังทำงานแล้วนะคะ She has not been working ค่ะ เธอไม่กำลังทำงานแล้ว It has not been working มันไม่กำลังทำงานแล้ว We have not been working เราไม่กำลังทำงานแล้ว They have not been working พวกเขาไม่กำลังทำงานแล้ว รูปประโยคคำถามนะคะ interrogative ก็จะมีรูปเป็น have I been working นะคะเอากริยาช่วยมาไว้หน้าประโยคเหมือนกันทุกประโยคนะคะ ประโยคหลังก็เป็น been working นะคะ ตามหลังประธานนะคะ ตามหลังประธานนะคะ been working นะคะ เติม question mark ข้างหลังประโยคนะคะ เครื่องหมายคำถามเหมือนกันหมดทุกประโยคนะคะ ทุกประธานเหมือนกันหมดนะคะ เราก็จะเอานำประโยคคำถามนะคะมาสร้างเป็นแบบที่สี่นะคะ เป็นประโยคคำถามปฏิเสธของปัจจุบันกาลสมบูรณ์กำลังกระทำอยู่นะคะโดยการเติม not หลังประธาน เติม not หลังประธานเหมือนกันทุกประโยคนะคะ Have I not been working ฉันไม่กำลังทำงานแล้วหรือค่ะ Have you not been working คุณไม่กำลังทำงานแล้วหรือค่ะ Have we not been working พวกเราไม่กำลังทำงานแล้วค่ะ พวกเราไม่กำลังทำงานแล้วหรือคะ Has he not been working เขาไม่กำลังทำงานแล้วหรือนะคะ Has she not been working เธอไม่กำลังทำงานหรือค่ะ Has it not been working มันไม่กำลังทำงานหรือคะ Have they not been working พวกเขาไม่กำลังทำงานหรือคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ negative interrogative of the present perfect continuous tense ค่ะรูปประโยคคำถามปฏิเสธของปัจจุบันกาลสมบูรณ์กำลังกระทำอยู่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้ค่ะอ่าขอให้มีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good afternoon.